สวัสดีครับพี่น้องครับแฟนคลับ FC ที่ติดตามทางช่องฮอดดี้ลำเพลิน Official ครับ เวทีพันเหลียวนะพี่น้องครับ เกิดเหตุอุบัติเหตุ รถยางแตก สองคันพะนาวะ มาหอดคำครับ โอ้เข้ามาแล้วมาหอดแล้ว เรากำลังกางอุปกรณ์เรา เต้นฮอดดี้ใส่เนาะเต้นฮอดดี้บัดนี้ พี่น้องครับ เลี้ยวท่านบ่พี่น้องท่านการแสดงบ่ ก็เหลือเวลาอีกอยู่ครับเหลือเวลาอีกหลายอยู่ คาดว่าคงน่าสิทันนะครับโอ้ย แดดลมตกแล้วพี่น้องเอาเป็นกำลังใจให้ทีม ผู้อยู่เบื้องหลังกันแล้วกันครับทีมคอนวอยเนาะ จะเสร็จทันไหมเนาะ ถ้า3 ทุ่มนะทันอยู่ดอกครับแต่ว่า ก็อาจสิดึกเนาะ ดึกจังหน่อยบ่ได้สแตนบายแล้วแต่เว้น ก็ได้เป็นกำลังใจให้นะครับผม ผู้ขนของเข้าใต้เวทีก็เป็นหน้าที่เนาะถึงเวลาเพิ่นก็ต้อง เฮ็ดเนาะเวลาไผเวลามันคือว่าล่ะครับ มันนั่น รถเสียครับพี่น้อง เฮ็ดให้มาตั้งเวทีได้ช้า <laughs> นี่ยังล่ะนั่น
นี่
ไปหอบมาแต่ไสล่ะหนู
แม่หนูจะปาดให้
ฮะ
แม่ก็ตูมปาดให้สุกินจ้ะ
โอ้ไปเอาไปกิน
คู่ต่อยปาดให้จ้ะ นั่งกินแล้ว
ไปเบิ่งเต็นท์เฮาอยู่ไสพี่น้องไปเบิ่ง นะครับของทุกอย่างกะ ลงของได้ทราบ ก็เรียวทราบนะ น้องไดมอนด์ มาเบิ่งมุมนี้ครับพี่น้องครับ มาชมมุมนี้สาดเสื้อ เพียเพิ่นโมโหเนาะเพิ่นกระปูล่นมาข้างหลัง อันนี้เพิ่นสิคือสิมานั่งอยู่ทางข้างเวทีจังซี่ สาด
ไว้แต่มื้อเช้านี่
โอ้ยแต่นี่ตนเนาะ ว่าสิมานั่งก่อนหมู่ล่ะติคิดว่า โอ้ยเนาะ สงสารคนมาปูด้านข้างแบบนี้ดิพี่น้องครับ เนี่ย ด้านข้างครับ หน้าเวทีตอนนี้กำลังไงกลุ่มเลยครับตอนนี้ครับแดดลมตกแล้วมืดแล้วว่าง่ายซะครับตอนนี้คือมืดแล้ว อยู่ในกล่องมัน เขาเอ่ยว่าจังได๋กล่องมันดูด ปรับแสงเองนะครับนะแต่ที่จริงอะสายตาเขาน่ะมันมืด มืดแล้วต้องได้เปิดไฟแล้ว
นั่งมุมนี่ได้
ข้างล่างนั่นแหละ นี่ครับ โอ้ แล้วอยู่กะสิเดิกครับพี่น้องมื้อนี้ บ่ทันได้ถึง 50% ดีนะครับผม เอาเป็นกำลังใจให้ครับ พุ้นนะ คนมาแล้ว พี่น้องเฮาก็มาแล้ว
ร่วมบริจาคกับทางวัดสำโรงบัวเฒ่าจำนวนเงิน 20 บาท
พี่น้องเฮาก็มาแล้ว พุ้นนะ
อนุโมทนาสาธุบุญกับท่านทั้งสอง สำหรับช่วงนี้พ่อแม่พี่น้องเดินทางมาฮอดเนาะครับ
พ่อ รถเพิ่นเป็นอิหยังก่อพ่อ รถคอนวอยเพิ่นเป็นหยังก่อครับ
ยางระเบิดลูก
ยางระเบิดเลยบ่
ยางระเบิดสองเส้น
โอ้ สองเส้น
ระเบิดอยู่แถวพุ้นแล้ว โพนทราย
เลยช้าเนาะครับเนาะ
หาฮ้านยางบ่ได้
โอ้
มันพอสงกรานต์เนาะ เขาหยุดกัน เพื่อสิหาฮ้านยางได้
โอ้
ฮอด 5 โมงครึ่งนี่ครับ
อ๋อ สมพ่อแม่นเนาะแม่นเนาะ
ที่แล้วเราก็บ่ซอยกัน บ่ซอยกันดีครับ
ต้องซอยกันแหล้วเนาะครับเนาะ ทุกแผนกเนาะ
ทีมไหนทีมไหนก็
ลุ่มๆ ใส่กันเอาคราวเดียวคือว่าล่ะครับ ขอบคุณครับพ่อ นะ ที่พ่อ โอ้ ยางระเบิดสองเส้นเลยเด้อพี่น้องครับ สมพ่อแม่น สมพ่อแม่น มาฮอดหว่าง 5 โมงแลงนะครับ เพิ่งสิได้ตั้งเด้อครับพี่น้อง เวทีเพิ่งสิได้ตั้ง 5 โมงแลงเนาะ นี่ครับ คันเวทีมาตั้งบ่ได้ อันอื่นก็บ่ลงยากเนาะครับเนาะ อันอื่นก็ลงบ่ได้เนาะครับ พวกฟืนพวกไฟก็ลงไว้บ่ได้เนาะครับ นอกจากตั้งเวทีแล้วนะครับ โอ้
มันพ่วงของเขา เห็นบ่เขา
อ๋อ มันยังนอกบัดนี้เนาะ
บ้านน้องข่าเขาโจ้ บ่ได้ดอกยาย สาดใหญ่
ยายกะจ้างให้เพิ่นนั่งนำไปเลย เออ ให้เพิ่นนั่งนำกันไปโลด บ่ต้อง
เขาจังใด มันมาเขามาหลายคน เฮ็ดจังใด
เออ เออ เอาส่ำนั้นก็พอ
ไปกวนของเขา เขาก็สิว่าดี เขาโจ้งไว้แล้วเนาะ
ยากกันแล้วพี่น้อง ผู้มารุ่นก็อยากนั่งดี ผู้มาก่อนก็ปูไว้ก่อน ผู้มาหลังก็อยากนั่งดีบัดนี้ เห็นช่องน้อยๆ กับปูทับกัน เอาไปเอามาผู้มาหลัง หาสาดเจ้าของบ่พ้อ
เอาบ่ได้ที่เขาพ่วงหมดได้
สวัสดีครับผม โอ้ ขอบคุณหลายๆ อันนี้พี่น้องเฮามาหลายเนาะ ปูสาดหลายเนาะครับเนาะ
ตั้งแต่บ่าย 2 รื้อแล้วรื้ออีก
รื้อแล้วรื้ออีก หาหม่องตั้งเวทีบ่ทันได้เนาะ
เวทีมันมาค่ำ
แม่นครับ เพิ่นรถยางระเบิด เพิ่งมาฮอด
มันก็เลยยากกันที่บัดนี้ บัดนี้ปูแล้วบัดนี้รื้อ
ครับ ได้รื้อออก
ทับของเพิ่นแล้วบัดนี้
อ๋อ
คุม
เอาแล้ว ยืนเฝ้าเลยแม่นบ่ครับ
จ้ะ
ยืนเฝ้าเลย เดี๋ยวสาดหาย เตี่ยบ่ทันลงอยู่ครับพี่น้องครับ อยู่เทิงรถที่ก็เต็มอยู่ ครับ อยู่บ้านนี่บ่ครับผม
อยู่บ้านป่า บ้านลุงเด่นน่ะนะ
ครับ
อยู่บ้านลุงเด่น
โอ้ย เจอคนดังครับพี่น้อง
แม่น
ดังไฟ ดังไฟบ่
ดังจมูกครับผม จมูกผมแหลมครับ สวัสดีครับ พระเอกฮอตดี้ทวีศักดิ์ ศักดิ์ ศักดิ์ ศักดิ์
อยู่บ้านเดียวกันกับลุงเด่นน่ะ
อ๋อ
พี่น้อง หล่อไม่หล่อครับผม ขึ้นกล้องเลยครับผม ผมบอกท่านแล้วให้ท่านขยับรถตามผมไป ท่านก็ไม่ลุกไป
ผมก็ตามอยู่
ผมขึ้นไปนอน เอาตื่นมาทีรถท่านมาแล้ว
ลูกชายเราก็
ขยับมาบ่ล่ะ
ลูกชายก็หน้าคือพ่อเด้
ว่าจอดนี่สิ คุณหลาย
ว่าจะจอดข้างบนเลยครับ ไม่รู้ นึกว่ามันลงมาตรงนี้ไม่ได้ ลืม ก็เลยเอาลงมาแล้ว ขี้เกียจเอาขึ้นไปแล้ว
พี่จอดไว้ข้างบนเลยเหรอ
เห็นอยู่ เห็นรถพี่เบนจอดอยู่ข้างบนในวัดอยู่ โอ้ย เอาเถียงกันแล้วบัดนี้ ยากสาดกันแล้วบัดนี้
ยากแล้วตอนนี้พี่น้องเห็นบ่ล่ะ
สิมาปูทับของ
ไปปูทับกันเนาะ โอ้ย ผู้ปูไว้ก่อนอยู่พุ่น บัดนี้เขารื้อออก เพราะเขาจะตั้งเวที ครับ บัดนี้พอเขาจะตั้งเวทีก็ต้องรื้อออก ผู้ปูก่อน บ่มีหม่องปูก็บ่ปูทับกันยากกันบัดนี้ โอ้ย พี่น้องเขา เอา ค่อยเว้าค่อยจากันครับ นั่งนำกัน เบียด นั่งเบียด เบียดเบียดกันจักหน่อย มันจังอุ่น มันจังอบอุ่น
อันที่ว่า อุ้ย สาดข่อยได้นี่ บ่ เจ้าบ่ต้องนั่งเด้อ มันบ่แม่น เฮาเบิ่งนำกัน นั่งนำกัน
<laughs> นั่งนำกันครับ นั่งนำกัน
เอาดากมานั่งนำเพิ่น
<laughs>
เออ ข่อยบ่ได้เอาสาด
โอ้ยนะ
ข่อยบ่ได้เอาสาดมาปู
เอื้อยข่อยมาปูสาดตั้งแต่เช้าพุ้น กับผมนี่
เบิ่ง
เอาพี่น้อง
มาบ้านข่อยล่ะ มันบ่มีคนมาเบิ่ง
คลิปนี้พอดีทวีศักดิ์กะลาพี่น้องเพื่อน
ไปเบิ่งบ้านเจ้าแล้ว
มืดแล้ว ได้เปิดแฟลชแล้ว พ้อกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับ อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวย ถูกหวยรวยเบอร์ทุกคนครับผม สวัสดีครับ